Bwell ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มรังนกแท้และผลิตภัณฑ์จากรังนกเปิดงานก้าวสำคัญของรังนก Bwell First Destination of Bwell Bird's Nest Lifestyle พร้อมเปิดตัว Bwell Bird's nest Lifestyle ที่เมืองสุขสยามณ Iconsiam ชั้น G คาเฟ่รังนกที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย ที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศของตลาดน้ำ เสิร์ฟเมนูรังสรรค์สุดอลังการจากรังนกแท้คุณภาพสูง เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่กับวงการรังนกไทย พร้อมการแสดงโชว์พิเศษภายในงาน อาทิ The Magic of Bwell มวยไชยาคาดเชือก และโชว์พิเศษซิงเกิลแรกจากไบร์ท นรภัทร พรีเซนเตอร์นักแสดงหนุ่มด้วย
ก็จริงๆแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ เนื่องจากว่าเราทำธุรกิจมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก็เราศึกษาแล้วก็ค้นคว้าวิจัยจริงๆว่ารังนกนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็เลยอยากจะ ขยาย ธุรกิจนะคะ นอกเหนือจากว่า พฤติกรรมของที่ผู้บริโภคที่คิดว่าตัวเครื่องดื่มรังนกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ของฝากหรือแค่ดื่มจากขวดเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการที่จะขยายแตกลายออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความวาไรตี้ในตัวส่วนของที่เป็นตัวขวดว่ามีหลากหลายรสชาติ รวมถึงว่าตอนนี้เองเราเปิด ช็อป Bwell Bird's nest Lifestyle นะคะ ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ซึ่งครบวงจรจริงๆ นอกเหนือจากที่จะมีตัวเป็นเครื่องดื่ม beverage นะคะ มีตัวรังนกแห้งแล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็นตัวสกินแคร์ด้วยนะคะ คือทุกอย่างคือทำจากรังนกทั้งหมดเลย รวมถึงตัวของเอ่อตัว freeze dry นะคะ แล้วก็ตัวของที่เป็นตัวตุ๋นสด แล้วก็ยังนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีตัวคาเฟ่รังนกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อว่า Happiness by Bwell ค่ะ ซึ่งออกมาเพื่อจับกลุ่มกลุ่มคนรุ่นใหม่เลยที่ต้องการความสนุก แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่แบบออชอบมาถ่ายรูปมาเช็คอิน หรือว่าชอบอะไรรูปแบบที่แปลกๆใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ถึงทุกเพศทุกวัยมากขึ้นค่ะ ก็จริงๆแล้วรังนกเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นที่นิยมมากอยู่แล้วค่ะกับชาวชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเวียดนามก็ตามเนี่ยหลากหลายหลากหลายต่างชาติ เพราะว่าเนื่องจากเราเนี่ยมีการส่งออกไปที่ต่างประเทศก่อนหน้าที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็รู้ว่ารังนกเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะให้ผู้บริโภคชาวไทยทุกคนได้รับรู้อย่างไร แล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปว่า คนที่จะชอบมาคาเฟ่รังนก หรือชอบมาดูเมนูแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งรังนกอยากจะบอกว่ารังนกมันสามารถที่จะสามารถที่จะทานกับ อาหารหรือทานกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ แล้วก็คอนเซปต์ของเราก็คือว่าเราเน้นในเรื่องเกี่ยวกับรังนกไทยนะคะ รวมถึงว่าเเราก็ยังไม่ทิ้งธีมคอนเซปต์ของความเป็นไทยในเรื่องของขนมหวานไทยแล้วก็ผลไม้นะคะ หรือ สมุนไพรต่างๆที่เป็นตัว ที่มาจากของประเทศไทย เพราะว่าเราต้องการที่จะ ส่งต่อให้กับต่างชาติหรือว่าทุกคนรู้ว่า ของประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีบ้างไม่ว่าจะเป็นรังนกหรือจะเป็นสมุนไพรหรือผลไม้ไทยต่างๆ อันนี้คือคอนเซปต์ที่ว่าทำไมเราถึงเลือกจุด location นี้รวมถึงประกอบกับว่าที่นี่ถ้านึกถึง destination ของประเทศไทยแล้วหนึ่งในสามของที่นักท่องเที่ยวนึกถึงก็คือ Iconsiam แน่นอน เพราะว่ามีติด กับ แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็โดยเฉพาะของตัวร้านเองเนี่ย location ก็ติดกับแม่น้ำติดกับน้ำอะค่ะซึ่งเขาก็จำลองภาพของตรงตลาดน้ำนะคะ ไว้ให้เวลาที่วัยรุ่นหรือว่าแขกทุกๆท่านเนี่ยมาทานก็จะมีความรู้สึกว่านอกเหนือจากเมนูที่อร่อยแล้ว ก็ยังมีบรรยากาศที่ดีด้วย แล้วก็ชิลเหมือนว่าคุณอยู่ท่ามกลางตลาดน้ำแต่ก็มีความเย็นมีแอร์ไม่ร้อนใช่ค่ะ
ครับแล้วมันบ้างไหมครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคนที่ติดตามติดตามเพจของ Bwell มาอยู่แล้วจะเห็นว่าเราไม่เคยหยุดนิ่งเลยในทุกๆปีเนี่ยเราจะมี Product ใหม่ออกมาตลอดเวลา รวมถึงว่าในปีหน้าเราก็จะมี Product ใหม่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับรังนก แต่เราไม่ทิ้งกลิ่นอายว่าคือเราคือเจ้าตลาดของรังนกเหมือนกับว่าเราครบวงจรในทุกๆเรื่องนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของรังนกเอง ก็อยากจะให้ลองติดตามไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อน <laughs> ใช่ค่ะก็ก็รับรองว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็ตอบโจทย์กับ กลุ่มคนผู้บริโภคในปัจจุบันแน่นอนค่ะ
แล้วอยากให้พูด
เนื่องจากว่าเรามองอย่างนี้นะคะว่าตัวรังนกเองเนี่ยคนอาจจะ เอ่ออาจจะคิดว่าอาจจะบอกกับกลุ่มคนที่แบบว่าซื้อไปเยี่ยมไข้หรือว่าซื้อให้ผู้สูงอายุ แต่เราจะบอกว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษา เพราะฉะนั้นเรามองว่าเราควรจะเริ่มทานรังนกตั้งแต่ยังเยาว์วัยยังเป็นกลุ่ม Young Generation เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไบร์ทคือเป็นพรีเซนเตอร์เราที่ตอบโจทย์มาก ๆ ว่าจับกลุ่มคน New Gen แล้วก็กลุ่มคนที่เป็นยังยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ค่ะ ก็ อยากให้ติดตามนะคะตัวของเพจ Bwell เองนะคะ Bwell Drinks นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวร้าน Happiness เองเนี่ยก็ติดตามผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ Facebook นะคะ ก็จะเป็น Happiness by Bwell ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน ผู้บริโภคทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อยากจะให้มาลองเยี่ยมชมร้านนะคะ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับรังนกไทยไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราก็ส่งเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของไทย ก็อยากจะให้มาดูว่าที่ร้านเนี่ยครบวงจรอย่างไร แล้วก็เมนูต่างๆเนี่ยรังสรรค์เป็นอย่างไร แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นไทยนะคะ แล้วก็โดยเรามีเชฟแก้วอะค่ะ ที่ได้เป็นดีกรีของเชฟเชฟ เชฟไทยแลนด์มาค่ะ เข้ามาในช่วยช่วยในเรื่องของการรังสรรค์เมนู เพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีเรื่องคุณภาพความอร่อยแน่นอนค่ะ รวมถึงสุขภาพที่ดี healthy ด้วยค่ะ ก็ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เอ่อก็อันนี้เราเราเรามีนะคะ เพราะว่าก่อนคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเปิดช็อปของที่นี่เองเนี่ยเราจะมีตัวของ Happiness Cafe ซึ่งเราจะแตกลายไปจะมีเป็นร้านร้านไซส์ S M L ซึ่งของตัวถ้าเกิดเป็นคาเฟ่เองเนี่ยก็จะเป็นอีกลักษณะของไซส์ S ค่ะแต่ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของไซส์ M ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่ครบวงจร แล้วก็แน่นอนเราอาจจะเออเรามีเรามีแผนที่จะเปิดไปอีก ไปอีกสองสาขาเร็วๆนี้ ซึ่งเดือนหน้าก็ก็น่าจะเห็นกันแล้วค่ะ แต่แต่เดี๋ยวอาจจะแจ้งอีกที่หนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสาขาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ในในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัด
ใช่ ในในกรุงเทพค่ะ ในกรุงเทพค่ะค่ะ